สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกท่านกันเลยนะฮะก็สูตรนี้สูตร 3 ตัวนะครับก็เข้าอีกแล้วนะตัดเข้า 2 ตัวในงวดก่อนก็ตัดเข้านะครับใน 63 รอบนี้ก็ตัดเข้านะครับ48นะก็มี 5 ด้วยเนาะ แต่มันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับเนาะอ่ะมาดูทั้ง 3 สูตรด้วยกันนะครับเนาะทั้ง 3 สูตรนะครับในสูตร นะครับ3ตัวทั้ง 3 สูตรนะสูตรนี้ก็มี 2 8นะแต่ไม่มี 4 นะครับ อ่ะโอเคนะครับหรือจะรอในชุดสรุปก็ได้เนาะชุดสรุปในงวดที่แล้วก็ มีเข้า 3 ตัวนะครับเนาะ มีเข้า 3 ตัวนะอันนี้ชุดเต็มๆนะครับเสียดายไม่ได้จับไปให้ 52 เนาะผมไปตัดออกนะครับเนาะเอา 7 มาใส่นะชอบ 7 ด้วยนะแต่งวดที่แล้วก็เข้าตัวเด่น ทุกเลขเลยนะครับเนาะอ่ะก็รอในสรุปแล้วกันนะครับมาดูในทั้ง 3 สูตรเลยนะฮะก็มาดูในสูตร 52 กันก่อนนะครับสูตร 52 งวดที่แล้วนะฮะออกไปในที่ใน 5284 นะฮะ ก็มันก็มี 5 อยู่เนาะแต่มันไปออกล่างนะครับ 4 ก็มีนะครับในตรงนี้นะครับมาดูในล่าสุดนะครับสำหรับในสูตรนี้สูตร 52 นะครับแล้วก็เป็นสูตรเก่าที่ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับโดยที่จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับเนาะ3 2 5 2 8 4 หาในหลักร้อยนะครับเราก็จะนำในที่ในหลักพันคูณด้วย9 100คูณ8นะครับ10ก็จะคูณ8 3หลักเท่านี้นะฮะ59เป็น45 82เป็น16นะครับ8คูณ8เป็น88นี่ก็จะได้ในที่ใน64นะครับ6บวกกันกับ4นี่ก็จะเป็นในที่ใน0เหลือ5ในตรงนี้นะฮะก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น6นะ5กับ6นะครับส่วนในที่ในหลัก10หลัก10ก็จะนำในที่ในหลักแสนนะครับหลักหมื่น หลักพัน หลักร้อยแล้วก็หลัก10นี่ครับ35เป็น15 22เป็น4นะครับ22เป็น4นะฮะ25เป็น10 53เป็น15นะครับ7 2เป็น14นะครับ85เป็น40นะครับก็จับบวกกัน5บวก5เป็น10นะครับ4บวกกับ4เป็น8 8บวกกันกับ4เป็นนะครับ12นะก็ จะลดแต้มนะครับ2ก็จะเป็น1นะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยก็นำหลักแสนนะครับคูณ9หลักร้อยคูณ2กับ5หลัก10คูณ5หลักหน่วยคูณ5แล้วก็ดึงลงมาด้วย4นะครับ93เป็น27นะครับ22เป็น4 25เป็น10นะครับ85เป็น40 45เป็น20นะครับก็4บวกกันกับ7เป็น11ก็1บวกกับ4ก็จะเป็น5 เพิ่มแต้มนะครับเนาะเอาได้แล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้สูตร52นะครับก็ตัดไม่เข้ามา2งวดแล้วเนาะ งวดนี้น่าจะตัดเข้าแล้วแหละนะครับเนาะไม่น่าจะเกินนี้นะ <laughs> หลังจากที่เข้า3ตัวเนาะแล้วก็มาหลุด2งวดเลยนะครับสูตรมันมีเข้ามีหลุดแบบนี้แหละนะครับจับ3ตัวเป็น5 1 5 5 1 6 5 2 5แล้วก็5 2 6เนี่ยฮะหลักร้อยเป็น6 6 6 1 5 6 1 6 6 2 5แล้วก็6 2 6นะฮะสำหรับในสูตรแรก ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตร284นะสูตรนี้ก็ตัดเข้านะครับมา2งวดติดๆแล้วนะฮะงวดที่แล้วนะครับออกไปในที่5 2 8 4ตัดเข้าใน4884เนาะงวดก่อนก็ตัดข้างหน้าเข้านะครับเนาะล่าสุดเนี่ยฮะจะเข้าอีกไหมนะครับมาดูกันนะครับสูตร284นะสูตร3ตัว ก็เอาผลในงวดที่แล้วนะครับผลในงวดที่แล้ว มานะครับเนาะโอเคนะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ในหลัก หาหลักร้อยนะก็หลักแสนคูณ3หลักหมื่นคูณ2กับ5หลักพันนี่คูณ9นะครับ3หลักนะครับ3 3เป็น9นะครับ2 2เป็น4 2 5เป็น10 5 9เป็น45นะครับจับบวกกัน9บวกกันกับ4เป็น13เนาะ3บวกกันกับ5เป็น8นะฮะก็เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น9ส่วนในที่ในหลัก10นะฮะก็นำนะครับในที่ในหลัก แสนนะครับคูณด้วย3หลักพันคูณ3กับ5เนาะร้อยคูณ2นะครับเนาะ3 3เป็น9 3 5เป็น10 5 5 5เป็น25 2 2เป็น4นะครับจับบวกกัน5บวก5เป็น10 3นะครับได้3เนาะ4บวกกับ9นะครับเพิ่มแต้ม ไปนะฮะ3กับ4ส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็นำหลักหมื่น นะฮะหลักหมื่นหลัก พันหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย โอเคนะฮะก็จะบวกกัน6 2เป็น12 5 5เป็น25 2 2เป็น4นะครับ4คูณ4 6เป็น24นะฮะ จับบวกกัน2บวกกันกับ5เป็น7 7บวกกันกับ4เป็น1 1บวก4เป็น5ลดแต้มไปเป็น4ล่าสุดนะฮะสลับในสูตรนี้ นะครับก็จะได้นะครับจับ3ตัวก็จะเป็นในที่ใน8 8 3 4 8 3 5 8 4 4 8 4 5 9 3 4 9 3 5 9 4 4 945 นะครับ นะ จะตัดเข้าข้างหน้าไหม83 หรือ 84 หรือ 93 94 เนี่ย นะครับก็นำไปลุ้นแล้วกันนะครับก็ขอให้เข้าอยู่แล้วกันเนาะในสูตรนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตร นี้ก็เกือบเข้า3ตัวเนาะมาแล้ว2หลักนะครับเป็นสูตร192นะสูตร192นะครับผลงวดที่แล้วออกไปที่ใน5 2 8 4นะ ก็2มี28อยู่เนาะแต่4ไม่มานะครับมาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตร192เนาะก็จะเอาผลในงวดที่แล้วนะครับเนาะผลในงวดที่แล้ว นี่ฮะหาหลักร้อยกันก่อนเลยนะฮะเราจะนำในหลักหมื่นคูณ3พันคูณ4นะครับแล้วก็หลัก10นี่จะคูณด้วยเลขคงที่2นะครับ3 2เป็น6นะฮะ4 5 20 8 2เป็น16 6บวกกับ6เป็น12นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น3นะส่วนในที่ในหลัก10นะครับก็นำในหลัก แสนหลักหมื่นหลักพัน หลักร้อยแล้วก็หลัก10นะฮะเกือบครบทุกหลักแบบ3 2เป็น6นะครับ2 2เป็น4 5 5เป็น25 3 2เป็น6 2 5เป็น10นะฮะแล้วก็8 2เป็น16 6กับ4นะครับเป็น0เนาะก็จะเป็น5บวกกันกับ6นี่เป็น11นะฮะ5บวก6เป็น11 1บวกกับ6เป็น7ลดแต้มไปเป็น6ส่วนนี้ที่หลักหน่วยก็นำในหลักแสน นะครับแล้วก็หลักร้อย หลัก10นะฮะแล้วก็หลักหน่วยเนาะก็7 3 9เป็น27นะฮะ2 5เป็น10 8 5นะครับเป็น40นะครับ88นะครับ88เป็น5 8คูณ8เป็น64นะฮะแล้วก็4คูณ8เป็น32จับบวกกันนะ4บวกกับ7เป็น11 1บวกกับ2เป็น3เพิ่มแต้มไปเป็น4ล่าสุดนะฮะสูตรนี้จับ3ตัวนะครับสูตร192นะจับ3ตัวก็จะเป็นในที่ใน2 2 6 3 2 6 4 2 7 3 2 7 4แล้วก็จะเป็นในที่ใน3 6 3 3 6 4 3 7 3นะครับแล้วก็3 7 4นะครับเนาะสูตร192นะฮะก็ ตัดไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับในสูตรนี้นี่ เนาะ อ๋องวดล่าสุดก็ตัดเข้าอยู่ ตัดเข้าอยู่นะฮะ ก็ตัดไม่เข้ามา1 2นะ2งวดเองนะตัดไม่เข้ารอบนี้นะครับจะตัดเข้าในตัวไหนนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับและนี่ก็เป็นในสูตร3ตัวทั้ง3สูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นในสูตรนะครับสูตร สูตร 92 นะเมื่อกี้นะครับสูตร 52 นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในสูตร 284 นะครับยังไงก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีกันทั้ง 3 สูตรเลยแล้วกันนะครับหรือเรียกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอในชุดสรุปในคลิปถัดไปแล้วกันงวดที่แล้วสรุปเข้า 3 ตัวนะ3ตัวแตกเลยนะเจาะก็ 8448 นะครับเนาะเดี๋ยวรอในสรุปแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ